กฎหมายการแข่งขันทางการค้าสำคัญอย่างไร นานาประเทศทั่วโลกได้กำหนดกติกาการแข่งขันทางการค้า เพื่อส่งเสริมตลาดให้มีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม ป้องกันไม่ให้เกิดการผูกขาด หรือเอารัดเอาเปรียบต่อผู้ประกอบธุรกิจรายอื่น หรือมีพฤติกรรมกลั่นแกล้งทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมกับคู่แข่งขันในตลาด โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้ประกอบธุรกิจทุกราย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจขนาดเล็ก ผู้ประกอบธุรกิจขนาดกลาง หรือผู้ประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ ต้องปฏิบัติตามภายใต้กติกาเดียวกัน ซึ่งกติกาการแข่งขันทางการค้านี้ บางประเทศเรียกว่า กฎหมายป้องกันการผูกขาด Anti-Monopoly Law กฎหมายต่อต้านการผูกขาด Antitrust Laws หรือกฎหมายการแข่งขันทางการค้า Competition Law สำหรับประเทศไทย เรียกกติกาการแข่งขันทางการค้าในปัจจุบันว่า พระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งนโยบายป้องกันการผูกขาดตัดตอนทางการค้าของประเทศไทย ได้เริ่มปรากฏชัดเจน ตามพระราชบัญญัติกำหนดราคาสินค้า และป้องกันการผูกขาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เปรียบเสมือนกติกาของรัฐที่กำกับดูแลโครงสร้างตลาด และพฤติกรรมการแข่งขันทางการค้าในตลาด มีเจตนารมณ์ในการส่งเสริมให้การประกอบธุรกิจเป็นไปอย่างเสรี ไม่ก่อให้เกิดการกระทำที่ไม่เป็นธรรมในการประกอบธุรกิจ ป้องกันไม่ให้โครงสร้างตลาดเกิดการผูกขาด ขจัดการกีดกันการประกอบธุรกิจของผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม ป้องกันการเอารัดเอาเปรียบผู้ประกอบธุรกิจรายอื่นอย่างไม่เป็นธรรม ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพิ่มทางเลือกแก่ผู้บริโภคในด้านราคาและคุณภาพ เกิดการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจการค้า กฎหมายการแข่งขันทางการค้ากับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค เหมือนหรือต่างกันอย่างไร กฎหมายการแข่งขันทางการค้ากับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค Consumer Protection Laws มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน โดยที่กฎหมายการแข่งขันทางการค้า มุ่งคุ้มครองกระบวนการแข่งขันในตลาด ให้มีการประกอบธุรกิจแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม Free and Fair Competition ก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยรวม โดยมีสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า เป็นหน่วยงานกำกับดูแล ส่วนกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค มุ่งคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อนจากการบริโภคสินค้าและบริการ รวมถึงการแก้ไขเยียวยา และชดเชยความเสียหายให้กับประชาชนผู้บริโภคเท่านั้น โดยมีสำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นหน่วยงานกำกับดูแล นอกจากนี้ยังมีกฎหมายราคาสินค้าและบริการที่กำกับดูแลราคาสินค้าหรือบริการที่สูงหรือต่ำเกินสมควร รวมทั้งการกำกับดูแลการกักตุนสินค้า โดยมีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานกำกับดูแล กฎหมายการแข่งขันทางการค้าใช้บังคับกับใครบ้าง พระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกฎหมายที่กำกับดูแลพฤติกรรมของผู้ประกอบธุรกิจ โดยให้คำนิยามของคำว่าผู้ประกอบธุรกิจ หมายถึงผู้จำหน่าย ผู้ผลิตเพื่อจำหน่าย ผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อจำหน่าย ผู้ซื้อเพื่อผลิต หรือจำหน่ายต่อซึ่งสินค้า หรือผู้ให้บริการในธุรกิจ โดยมีข้อยกเว้นไม่บังคับใช้กับการกระทำใน สี่ กรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หน่วยงานราชการ ได้แก่ ราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น สอง หน่วยงานของรัฐ ได้แก่ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ เฉพาะในส่วนที่ดำเนินการตามกฎหมาย หรือมติของคณะรัฐมนตรีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการรักษาความมั่นคงของรัฐ ประโยชน์สาธารณะ ผลประโยชน์ส่วนรวม หรือจัดให้มีสาธารณูปโภค สาม กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ หรือชุมนุมสหกรณ์ ซึ่งมีกฎหมายรับรอง และมีวัตถุประสงค์ดำเนินการทางธุรกิจ เพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพของเกษตรกร สี่ ธุรกิจที่มีกฎหมายเฉพาะกำกับดูแลในเรื่องการแข่งขันทางการค้า สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า